นี่ค่ะ ตัดขาเสร็จแล้วสวยมาก ทุกคน ว้าว ดอกใหญ่อีกแล้ว อุ้ยสองดอก ดอกเล็กกับดอกใหญ่นะคะ เขามีตำหนิรอยทากนะคะ ว้าวอีกแล้วค่ะ เจอทีละดอกนะคะ ดูเห็ดสามดอกนี่ค่ะ เกิดใกล้กันสวยมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาตามล่าหาเห็ดด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าอ้นเข้าป่าลึกหน่อยนะคะ ทุกคน ตามล่าหาเห็ดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ได้เห็ดไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ ได้แต่ละครั้งก็พอกินพอแกงนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้าอ้นเข้าป่ารกและลึกค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะคะ ไปค่ะ วันนี้ตั้งใจจะเข้าป่าสน ขอให้หมานนะคะวันนี้ พอคูมูลหรืออำเภอไม่ใช่อำเภอนะ คนที่ดูแลป่าเขาตัดไม้ก็โล่งดีค่ะ โอ้ยเจอแล้วค่ะ ไปใกล้ๆวับวับวับ ดอกแรกแหกหมานค่ะ อันนี้ไม่ใช่ดอกแรกนะคะ อันนี้คือสองพี่น้องค่ะ ตัดขาประเดิมเหมือนอย่างเคยนะคะ ว้าว สวยค่ะ ที่เหลือก็ปัดเอานะคะ ดอกก้นถุงวันนี้ดีต่อใจค่ะ หมานหมานหมาน อีกดอกค่ะ แต่ว่าเขาโดนกินไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เจอน้องเล็กค่ะ โอ้ยแน่นค่ะดอกนี้ ติดรากไม้อีกมั้งนี่ เจออีกแล้วค่ะ ตั้งตระหง่านอย่างสวยเลยนะคะ ไปใกล้ๆจ้า เขามีตำหนิรอยทากนะคะ แต่ขาเขายาวสวย ไม่มีหนอนเลยนะคะ อันนี้ค่อยปาดออกตอนจะทำความสะอาดอีกที ว้าวอีกแล้วค่ะ เจอทีละดอกนะคะ แต่ละดอกนี่เขาตั้งตระหง่านรอป้าอ้นแบบอย่างสวยเลยค่ะ โอ้ ขาเนียนอีกแล้ว ว้าว ดูเห็ดสามดอกนี่ค่ะ เกิดใกล้กันสวยมากค่ะ เก็บดอกนี้ก่อนเลยค่ะ โอ้ย อันนี้ดอกใหญ่ วันนี้ยุงเยอะ ดู โอ้ ดอกนี้เขาพรุนแล้วค่ะทุกคน หัวก็ไม่ได้ เจอดอกอวบอ้วน อยากได้แบบนี้อีกสักหลายหลายดอกนะคะ ป้าอ้นชอบค่ะ เพราะเนื้อเขาแน่น อร่อย ทุกคนดูพ่อปู่ค่ะ โหย เสียดายมาเจอที่ช้าไปอีกแล้วนะคะ ป้าอ้นไม่เก็บนะคะทุกคน ปล่อยเขาเฝ้าป่า ทุกคน เดินไปเดินมาเจอแจ็คพอตเหลืองอร่ามเลยค่ะ เห็ดมันปูค่ะ พอเขาเจอฝนนะคะ ดูค่ะ ดอกเขาอย่างบักเอฟเลยค่ะ เก็บออกมาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยตัดขานะคะ ไม่ได้ตั้งกล้องค่ะ ทางโน้นอีก โอ้ย ขาอวบมากค่ะ เฮ้ย หญ้านี่ก็บังจัง ถอนหญ้าเขานะ ดูค่ะ ลำต้นเขา ขาเขา โอ้ย ลูกสนหล่น ตกใจ คิดว่ามีคนมา จะมาแย่งเห็ดป้าอ้น <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ตกใจ เดินออกมาตรงทางเดินนะคะ เห็ดนี่ก็ได้ ชอบออกตรงที่คนพลุกพล่าน โอ้ ดู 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 ปอด อ่ะ <laughs> วันนี้มีอุปสรรคกับหญ้านะคะ โอ้ย ตรงนี้รังมดค่ะทุกคน เอาดึงออก ใส่ถุงมือมดไม่กัดดอก โอ้ยเนาะ เอากลบให้ เละอีกแล้ว อันนี้แค่ดอกเดียวนะ อันที่เหลือมันน้อยค่ะ คือหญ้าเขาสูงนะคะ ก็เลยบัง นี่ วันนี้ดีต่อใจค่ะ ได้สองเห็ด เห็ดมันปูป้าอ้นจอบหลอยบ่อยนะคะ ที่ป้าอ้นเก็บปีที่แล้วค่ะ เป็นดงมัน เขาไม่ออก โอ้ย อันนี้เละค่ะ เขาไม่ออกให้ค่ะ หรือว่าออกแล้วคนอื่นไปก่อนป้าอ้นหรือเปล่า ตอนนี้ได้ทีละดอกแล้วนะคะ แต่ว่าขาก็อวบ แล้วค่ะ เสียดายนะคะทุกคน ป้าอ้นเจอตรงเนี่ยค่ะ ดอกเขายังเล็กอยู่เลย อันนี้เก็บไปเนาะ ไหนเนาะ อีกดอก ติดรากนะคะ อันนี้ขาเขาใหญ่ไหมเอ่ย โอ้ยใหญ่เอาไปด้วยค่ะ จะเดินหนีแล้วนะคะ โอ้ กล้องเบี่ยงเพราะว่าป้าอ้นเจอดอกใหญ่อยู่ข้างๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหล่น พอทุกคน ว้าว นานๆจะได้เห็ดมันปูดอกใหญ่แบบนี้สักทีนะคะ ไหนอีก เอ๊ะ เห็นเมื่อกี้อะค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่อีกแล้ว ป๊อด โอ้ย ติดรากไม้ เดี๋ยวขาดนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเขาจะขาด อันนี้ขาด นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นเจอดอกใหญ่อีกแล้วค่ะ อยู่ใต้ใบไม้นะคะ โอ้ย มดอีกแล้ว <laughs> ปกติป้าอ้นไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะ <laughs> ก็เลยเกิดอาการผวา แต่ความจริงวันนี้ใส่ถุงมือมดกัดไม่ถึงนะคะ มีอีกไหม อุ้ยได้ดอก โอ้ย อันนี้เขาหักนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ขาสุดยอด เมื่อกี้เก็บ 2-3 ดอก นี้ไม่ได้ถ่ายนะคะ ป๊อด ใหญ่อีกแล้วค่ะ อุ้ย 2 ดอก ดอกเล็กกับดอกใหญ่นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวขอตัดขาก่อนที่จะไปต่อค่ะ ไม่ค่อยได้เจอเลยนะคะป้าอ้นเห็ดเหลืองแบบดอกใหญ่ๆแล้วได้หลายๆดอกแบบนี้ค่ะ โอ้ย นี่ดอก ขาอวบๆแต่เห็ดเหลืองเวลาทำแล้วเขายุบนะคะ ไม่เหมือน ไม่เห็ดเหลือง เห็ด อ๋อใช่ถูกแล้วค่ะ เห็ดเหลืองหรือเห็ดมันปูเนี่ยค่ะ อันเดียวกันนะคะ เวลาทำแล้วเขายุบค่ะ ไม่เหมือนเห็ดอะไรเนาะ เห็ดผึ้งหวาน แต่เห็ดดำนะคะ ทรัคแคนทารัล ไอ้นั้นยิ่งยุบกว่าอีกค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตัดขาเสร็จแล้วสวยมาก นี่คือผลงานสำหรับวันนี้นะคะทุกคน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอแจ็คพอตได้เห็ดมันปูดอกสวยๆงามๆนะคะ ตั้งใจจะหาเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้น้อย แต่ก็พอได้กินนะคะ ไม่เสียเที่ยวค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ป้าอ้นขอตัวทำเห็ดก่อนนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ สวยๆเลยค่ะ